คุณรู้ไหมว่า ทัชมาฮาลเป็นอนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่ในเมืองอักราประเทศอินเดีย เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงและงดงามที่สุดในโลก ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนิรันดร์ เรื่องราวเบื้องหลังการสร้างทัชมาฮาลเป็นประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความสูญเสีย และความมุ่งมั่นของจักรพรรดิชาเจฮาน ทัชมาฮาลถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยจักรพรรดิชาเจฮานแห่งราชวงศ์โมกุล เขาได้สร้างอนุสรณ์สถานนี้เพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงภรรยาที่เขารักมากที่สุดชื่อมุมตาดมาฮาล และเธอได้ให้กำเนิดบุตรถึง สิบสี่ คนให้กับจักรพรรดิ ในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด มุมตาดมาฮาลเสียชีวิตขณะให้กำเนิดบุตรคนที่ สิบสี่ การสูญเสียเธอทำให้ชาเจฮานเสียใจอย่างมาก จึงตัดสินใจสร้างอนุสรณ์สถานที่งดงามที่สุดในโลกเพื่อเป็นเกียรติแก่ภรรยาผู้ล่วงลับ ทัชมาฮาลจึงเป็นที่ฝังศพของมุมตาดมาฮาล และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย การก่อสร้างทัชมาฮาลเริ่มขึ้นในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง และใช้เวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ปี จึงแล้วเสร็จในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ทัชมาฮาลถูกออกแบบโดยอุตตาด อามัด ลาฮูรี สถาปนิกชื่อดังในยุคนั้น การก่อสร้างใช้ช่างฝีมือมากกว่า สองหมื่น คนจากทั่วทั้งอินเดียและเอเชีย โดยใช้วัสดุที่มีค่าและหายาก เช่น หินอ่อนขาวจากราชาสถาน เพชรจากปัญจาบ และหินลาพิสลาซูลีจากอัฟกานิสถาน ทัชมาฮาลประกอบด้วยอาคารหลักที่เป็นสุสานรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส และโดมขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลาง ผนังของทัชมาฮาลถูกตกแต่งด้วยการประดับลายที่งดงามด้วยอัญมณีหลากสี รวมถึงการแกะสลักลวดลายจากอัลกุรอาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและศาสนาที่เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมโมกุล ทัชมาฮาลเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ยิ่งใหญ่ และยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากมายทุกปี ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ทัชมาฮาลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก และยังเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ทัชมาฮาลจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาปัตยกรรมที่งดงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนิรันดร์ที่สืบทอดผ่านกาลเวลามาหลายศตวรรษค่ะ